มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำร้านหนึ่งครับมีคนขับรถตุ๊กๆขับมาจอดหน้าร้านแล้วก็เดินเข้าไปในร้านแล้วพูดกับคุณป้าเจ้าของร้านว่าป้าครับผมขอปล้นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเป็นร้านขายของชำนะครับหลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลคุณป้าเจ้าของร้านที่บาดเจ็บเป็นแผลที่หัวครับขณะเดียวกันจากการสอบปากคำของตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาคือป้าบอกว่าปกติรถตุ๊กๆคันนี้ไม่เคยมาจอดที่คิวหน้าร้านเพื่อรับผู้โดยสารเพิ่งมาเห็นจอดเมื่อวานนี้แหละก่อนก่อเหตุรับผู้โดยสารไปส่งแล้วหนึ่งรอบนะแต่พอช่วงไม่มีใครอยู่หน้าร้านแล้วก็เป็นจังหวะที่เดินเข้าไปในร้านคนร้ายก็เลยลงมือก่อเหตุครับตำรวจชุดสืบสวนได้ออกติดตามตัวจนพบรถตุ๊กๆคันก่อเหตุแล้วนะครับนะถูกนำไปจอดริมถนนตลาดผลไม้ก่อนถึงสะพานหัวทะเลห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสัก3 กิโลเมตรเจอแต่รถไม่เจอคนร้ายครับก็ไม่เป็นไรยึดรถคันนี้ไปตรวจสอบต่อที่สภ.เมืองนครราชสีมาตำรวจอยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบรอยนิ้วมือแฝงและไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้เพื่อติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีครับ